ถ้าวันหนึ่งคุณพบทางเดินแยกออกเป็นสองทาง ถ้าคุณอยากเห็นสิ่งต่างๆที่คุ้นชิน เฉกเช่นตลอดทางเดินที่ผ่านมา ก็จงเลือกเดินในเส้นทางที่ดูเหมือนจะถูกเหยียบย่างก้าวผ่านมันไปไม่เคยหยุด แต่ถ้าคุณอยากเห็นสิ่งอื่นที่แตกต่างไปจากเดิม ก็จงเลือกเดินในอีกเส้นทางหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะผ่านมันไปได้ยากกว่า แล้วเชื่อเถอะว่า แม้มันจะลำบากและยากเย็นกว่า แต่คุณจะได้พบกับสิ่งแปลกใหม่ที่ไม่คุ้นเคย แต่คุ้มค่า ซึ่งมีเพียงไม่กี่คนที่จะได้สัมผัสกับมัน แล้วโลกของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป